โอ๊ย เครียดจัง ต้องย้ายออกจากคอนโดพรุ่งนี้แล้ว ห้องสกปรกขนาดนี้ ฉันทำความสะอาดคนเดียวไม่ไหวแน่เลย
สวัสดีจ้ะทองกวาว เตรียมตัวย้ายออกจากคอนโดเสร็จหรือยังจ๊ะ ทำไมทำหน้าเครียดแบบนั้นล่ะ
ฉันยังไม่ได้เก็บกวาดห้องเลย ฉันมัวแต่ทำงานจนลืมไปเลยว่าต้องเตรียมคืนห้องภายในวันพรุ่งนี้ แล้ววันนี้ฉันก็มีประชุมงาน ไม่มีเวลาเก็บกวาดห้องแน่ๆ ฉันไม่รู้เลยว่าจะหาคนช่วยทำความสะอาดห้องได้จากที่ไหน เพราะตอนนี้ฉันก็มีงบใช้จ่ายจำกัดด้วย
ฉันว่าฉันพอจะหาผู้ช่วยมาทำความสะอาดห้องให้เธอได้นะ
ว้าว ยังไงเหรอ
แม่ฉันเคยเรียกใช้บริการทำความสะอาดของ ServeMart เขาบริการดีนะเธอ
ServeMart ดีกว่าที่อื่นยังไงเหรอ
ServeMart มีโปรผู้ให้บริการที่เป็นมืออาชีพมาตรงเวลา และยังมีบริการดีๆ ที่ผู้ใช้บริการสามารถเลือกได้ด้วยตัวเองดังนี้จ้ะ 1. สามารถเลือกโปรผู้ให้บริการได้เอง 2. สามารถเลือกโปรผู้ให้บริการในพื้นที่ที่ต้องการได้ 3. สามารถเลือกบริการตามงบประมาณที่ต้องการได้ เพียงแค่เข้าสู่เว็บไซต์ servemart.co ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย จากนั้นเลือกประเภทงานบริการที่ต้องการ เลือกจังหวัดและพื้นที่ที่ต้องการรับบริการ จะปรากฏโปรผู้ให้บริการในพื้นที่ที่เราต้องการ สามารถเลือกโปรผู้ให้บริการตามงบประมาณที่เราต้องการได้ และยังสามารถเข้าไปดูรายละเอียดคะแนนทักษะโปร ดูรีวิวการทำงานของโปรผู้ให้บริการที่ผ่านมา และสามารถดูรายละเอียดการให้บริการของโปรผู้ให้บริการได้ เมื่อตกลงเลือกโปรผู้ให้บริการที่สนใจแล้ว ให้กดติดต่อเพื่อพูดคุยรายละเอียดกับโปรผู้ให้บริการ เมื่อตกลงรายละเอียดงานบริการที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว โปรผู้ให้บริการจะจัดส่งใบเสนอราคามาให้ อย่าลืมตรวจสอบรายละเอียดในใบเสนอราคาให้เรียบร้อยด้วยนะ ถ้าตรวจสอบรายละเอียดในใบเสนอราคาเรียบร้อยแล้ว กดชำระข้อเสนอบริการได้เลยจ้า สำหรับช่องทางการชำระเงิน สามารถชำระได้ตามช่องทางต่างๆ ดังนี้ และอย่าลืมส่งสลิปการโอนเงินมาทาง Line Official @servemart.co เป็นอันเสร็จขั้นตอนการเรียกงานบริการ จากนั้นก็รอรับบริการดีๆจาก ServeMart ได้เลยจ้า